โอกาสแบบนี้มีเฉพาะ Developer ที่มองออกเท่านั้น ที่ดินแปลงใหญ่ ทำเลแกร่ง ราคาไม่แรง รีบดูด่วนครับ พื้นที่ 10 ไร่กว่า ติดถนนสุวรรณศร ห่างตัวเมืองนครนายกแค่ 5 กิโลเมตร ถนนเส้นนี้คือสายหลักสู่เขาใหญ่ เชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวเมืองเศรษฐกิจครบ ที่ดินหน้ากว้าง 20 เมตร ผังเมืองสีเขียว พื้นที่ราบทั้งแปลง พร้อมพัฒนาได้ทันที เหมาะทั้งจัดสรรแนวบ้านสวน หรือทำรีสอร์ทแนวอีโคที่ใช้บรรยากาศธรรมชาติเป็นจุดขาย ถ้าวันนี้คุณมองหาโอกาสต้นน้ำก่อนราคาพุ่ง นี่คือแปลงที่น่าถือยาว หรือรีบพัฒนาเพื่อปั้นเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของย่านนี้ สนใจนัดดูแปลงจริง ติดต่อคุณโอม 086 495 3014 Line WhatsApp ใช้เบอร์เดียวกันได้เลยครับ